ปิดเส้นทางลูกยางสาวไทย หลังเข้ารอบ 2 ในศึกวอลเลย์บอลเอเชียนยูธเกมส์ สร้างผลงานตบชนะ 2 เกมรวดเข้าเป็นแชมป์กลุ่ม โดยในรอบ 2 นัดแรกมีคิวตบฮ่องกง การแข่งขันวอลเลย์บอลเอเชียนยูธเกม 2025 ณ กรุงมานามา ราชอาณาจักรบาห์เรน ทีมลูกยางสาวไทยอยู่ในสายดี และชนะรวด 2 นัดในการพบกับเกาหลีใต้ และล่าสุดฟิลิปปินส์ทำให้เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม โดยรายชื่อนักกีฬาประกอบด้วยสุภาวดีพันธ์วิไล วิสรุตาเสงนา ณัชยาทาแฮ สรุตยาเอะอะ นภัสสรพุ่มนิน ณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์กรนกชาบำเหน็จ บัณฑิตาคงนอก ณัฐริกาวสาร สศิธรเจษดา และสิริการดาใจดี สำหรับเส้นทางของทีมลูกยางสาวไทยหลังจากผ่านรอบแรกในฐานะแชมป์กลุ่ม เข้าสู่รอบ 2 เข้าไปอยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับจีน ฮ่องกง และฟิลิปปินส์ ส่วนกลุ่ม E ประกอบด้วยอิหร่าน กาตาร์ ไต้หวัน และอินโดนีเซีย โปรแกรมในรอบ 2 นัดแรกวันที่ 23 ตุลาคม เวลา 23 นาฬิกา ไทยพบฮ่องกง วันที่ 24 ตุลาคม รอบ 2 นัด 2 เวลา 23 นาฬิกา ไทยพบจีน จากนั้นวันที่ 26 ตุลาคม เป็นการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศ 8 ทีมสุดท้ายแบบแพ้คัดออก วันที่ 27 ตุลาคม รอบรองชนะเลิศ และชิงชนะเลิศวันที่ 29 ตุลาคม